ครับวันนี้ก็มาตามสัญญานะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราออกในสตูดิโอว่าเราคุยเรื่องดอกนะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมป๋าหลังนะครับ ที่อำเภอเขาสมิงนะครับตำบลสตอนะครับ ก็มีเกษตรกรเข้ามา รับฟังปัญหาต่างๆ ทีนี้วันที่ผมจะพูดวันนี้คือปัญหาเรื่องดอกนะครับ ก็ วันนี้ก็แดงแม็กซาโก้ วี เอส อาจารย์เทพอิงฟังไทยนะครับ มาคู่กัน เพราะว่าผมจะทำในเรื่องของการเขตกรรม ส่วนอาจารย์ อาจารย์เทพเนี่ยเขาจะดูเรื่องของเชื้อราแล้วก็ดูเรื่องของยาฆ่าแมลง ยาตัวไหนผสมกันได้อะไรยังไงต่างๆเนี่ยอาจารย์เทพจะเป็นผู้รอบรู้ ผมก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์เทพมาสามสิบปีแล้วนะครับ แล้วก็ ไปเที่ยวที่ไหนก็นอนด้วยกัน ในห้องเดียวกันแกก็จะสอนผมตลอดเวลาเป็นถือว่าเป็นกูรูคนหนึ่งของวงการทุเรียน แต่วันนี้มาที่สวนป๋าหลังนะครับ มาดูว่าหลังจากที่เราปฏิบัติการพิมพ์เขียวของเราของป๋าหลังเนี่ย ฉีดตั้งแต่แม็กบลูศูนย์ สี่สิบ ห้าสิบสี่ แซด ไนน์ แม็กวัน ปรากฏว่าณวันนี้ที่เรามาสำรวจของป๋าหลัง ของป๋าหลังจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ คือแปลงที่อยู่บนสวนซึ่งเป็นที่เนิน slope นะครับ กับพื้นที่ราบลุ่ม พื้นที่ราบลุ่มทำยากมากของป๋าหลังเนี่ย เขาขุดดินแล้วทำเป็นร่องน้ำเพราะว่าสาเหตุที่ทำอย่างนั้นเพราะเป็นเป็นแปลงนาเก่า แปลงนาเก่าเราไม่มีทางเลือกครับ เราก็จำเป็นต้องขุด เพราะฉะนั้นจะมีร่องน้ำตลอดแนว ของทุเรียนป๋าหลังเนี่ยพันห้าร้อยต้น แต่อยู่บนเนินเนี่ยห้าร้อยต้น ทุเรียนของป๋าหลังรวมกัน สองพัน ต้นนะครับ ปรากฏว่าหลังจากใช้แม็กบูแม็กวัน ศูนย์ สี่สิบ ห้าสิบสี่ แซด ไนน์ แค่นี้ครับ ปรากฏว่าออกดอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปลงที่เป็นที่เนินนะครับ ออกดอก ก่อนแปลงที่อยู่ในที่ราบลุ่ม แต่แปลงที่ราบลุ่มณวันนี้ออกดอกทุกต้น ไม่มีต้นไหนไม่ออกดอกนะครับ ผมไปสำรวจกับป๋าหลังก่อนที่จะมาเจอกัน ก็ผมจะเล่าอย่างนี้นะครับ ทุเรียนเนี่ยถ้าจะได้ราคานะครับ ต้อง ประมาณก่อนวันเชงเม้ง แล้ววันเชงเม้งวันที่เท่าไหร่ครับ ประมาณวันที่ห้าเมษายน เพราะฉะนั้นของป๋าหลังเนี่ยจะเก็บเกี่ยวได้ประมาณวันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบ ยี่สิบ มีนานะครับ ของป๋าหลังเนี่ย เป็นมูซันคิงเนี่ย หลังจากดอกบานเนี่ยแปดสิบห้าวัน ในเขตจังหวัดตราดสามารถเก็บเกี่ยวได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ จากการสำรวจพบว่านะครับพบว่า ในเขตภาคตะวันออกเนี่ย ดอกออกไม่พร้อมกันเลย ไม่ว่าจะทำสารหรือไม่ทำสาร ดอกไม่พร้อมกัน คนที่มีดอกณปัจจุบันเนี่ยมีประมาณไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ระยองจันทร์ตราดนะครับ เพราะฉะนั้นยินดีแสดงความยินดีด้วยสำหรับคนที่ออกดอกแล้ว ราคาของท่านยังดีอยู่นะครับ ยังดีอยู่ ซึ่งผมคาดการณ์ว่าราคาน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ณ วันนี้มันน่าจะเกินนะครับ เพราะภาคใต้วันนี้ทะลุ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อย แล้วนะครับ ณ วันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นภาคตะวันออกเนี่ยใครทำออกได้ในช่วงเดือนมีนานะครับ ไม่เกิน สิบห้า เมษา ก็จะได้ราคา ส่วนแปลงของปลาหลังเนี่ยผมได้ติดต่อทางเจ๊น้องฟินฟุตเส้นนะครับ จะเอาทุเรียนของปลาหลังเนี่ยส่งไปทางเครื่องบินนะครับ มูซันคิง ซึ่งมูซันคิงปีที่แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเนื้อเป็นเนื้อลายเสือ แต่ปีนี้มาปรับแก้ให้ปลาหลังละ คิดว่าเนื้อเนื้อลายเสือจะไม่มีแล้วกลิ่น จะหอมอร่อย ทุเรียนถ้าไม่อร่อยกลิ่นจะไม่ดีนะครับ เพราะว่าทุเรียนเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ สี่สิบสอง กลิ่นถึง ห้าสิบ กว่ากลิ่นนะครับ แต่ ทุเรียนที่อร่อยกลิ่นมันจะละมุนละไมเดินไปดีหอม ถ้าทุเรียนไม่อร่อยเดินไปจะเหม็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมูซันคิงเนี่ยมันเป็นพืชที่ตอบสนองต่อกลิ่นค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ย ปีนี้เราจะเอาปุ๋ยกีสไลด์มาให้ป๋าหลังใช้คือ อ่าปุ๋ยกีสไลด์นะครับ มีแมกนีเซียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีซัลเฟอร์โดยประมาณนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราสั่งเข้ามาแล้ว ป๋าหลังจะเป็นรายแรกของจังหวัดตราดที่ได้ใช้ปุ๋ยตัวนี้ เพราะว่าตามร้านค้าทั่วไปไม่มีขายไม่มีจำหน่ายนะครับ ก็จะมาทดสอบกับของป๋าดูว่าเนื้อลายเสือที่เราประสบกันมาเนี่ยมันจะหายไหม แต่ในเงื่อนไขของ อ่าทฤษฎีทางทางวิชาการเนี่ย ปรากฏว่าปีที่แล้วเราทดสอบใช้ อ่าไม่กี่สวน ปรากฏว่าเนื้อเหลืองทุกสวน เราก็เลยจะเอามาให้ปลาหลังได้ใช้นะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ออกดอกบ้างครับ ปัญหาของการออกดอกมีความจำเป็น แล้วก็มีความเครียดสำหรับเกษตรกรนะครับ บางคนก็ ออกแค่ สี่ห้า ต้น สวนหนึ่งมีประมาณ สามร้อย ต้น ออก สี่ห้า ต้น ก็ถ่ายโชว์กันไปโชว์กันมา แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยมันยังไม่ออกทั้งสวน แต่ของปลาหลังเนี่ยออกทั้งสวน มี หนึ่งพันห้าร้อย ต้น คือออกทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ต้น ไม่มีต้นไหนไม่ออกดอกนะครับ ที่ผมไปสำรวจดูเมื่อเช้านี้ ก็ มันจะแบ่งอย่างนี้นะครับ เรื่องของอ่าดอกเนี่ยครับ หนึ่งใบเราพร้อมไหมนะครับ ดูที่ใบนะครับ สองดูที่รากนะครับ รากของท่านจะต้อง โคนจะต้องให้รากเขาได้หายใจนะครับ จะต้องไม่มีหญ้า จะต้องมีลมผ่านรากนะครับ เมื่อลมผ่านรากสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับ ดินมันจะ มันจะสะเด็ดน้ำ เมื่อสะเด็ดน้ำเสร็จรากจะกลายเป็นสีน้ำตาลเกือบดำ นั่นหมายความว่า ทุเรียนของท่านกำลังจะออกดอก แต่ถ้ารากของท่านมีสีน้ำตาลและมีแทงขาวออกมานั่นคือการกำลังจะแตกใบอ่อน การทำดอกจะค่อนข้างยากมากนะครับในส่วนของแม็กซาโกเองเนี่ยครับเราไม่แนะนำให้ใช้สาหร่ายสาหร่ายมีส่วนผสมของอะไรบ้างครับไซโตคินินนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่าจะส่งเสริมในการ เจริญของไนโตรเจน ส่งเสริมในเรื่องของจิบเบอรินส่งเสริมเรื่องของออกซินนะครับ พอส่งเสริมสิ่งเหล่านี้สิ่งต่างๆที่ตามมานี้ก็คือจะเกิดให้ทำให้เกิดใบอ่อนนะครับแล้วสาหร่ายทั่วไปนะครับที่มีในท้องตลาดผสมนอกจากสาหร่ายแล้วยังมีผสมอะมิโนอีก อะมิโนเนี่ยเป็นส่วนประกอบของ สารแอมโมเนียมนะครับใช้มันจะสลายตัวและกลายเป็นแอมโมเนียมทำให้เกิดการส่งเสริม ของไนโตรเจนเช่นกันนะครับแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เขานิยมใช้บริษัทต่างๆคือ ไนโตรฟิเลตเขาจะผสมเข้าไปใน สาหร่ายด้วยเพราะฉะนั้นสาหร่ายเหมาะตอนไหนครับสาหร่ายเหมาะในที่เป็นดอกแล้ว ท่านถึงฉีดได้ แต่ถ้าท่านยังมีดอกไม่สุดนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ตัวแม็กวันของแม็กซาโก้แม็กวันประกอบไปด้วยแหละครับแม็กวันเนี่ยเป็นประกอบไปด้วยเราจะยาของแม็กซาโก้เราก็จะเขียนแคลเซียมโบรอนกันหมดแต่ว่าเนื้อในของแม็กซาโก้เนี่ยจะเป็นยาค่อนข้างที่ พิลึกพิสดารนิดหนึ่งนะครับก็จะทำให้ ตัดกระบวนการ relation ของทุเรียนนะครับทุเรียนจะออกดอกได้ก็ต้องมีการพักตัว ตัวแม็กวันจะไปทำลายการพักตัวตรงนี้ ทำให้ออกดอกเร็วกว่ากำหนด ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน ในระยะปกตินะครับแล้วก็ แม็กวันเนี่ย โดนดอกได้ไม่เป็นไร ฉีดไปเรื่อยๆนะครับดอกทุเรียนของท่านจะมีสีเหลือง นะครับจะไม่เป็นสีขาวอย่างที่ท่านได้เห็นนะครับดอกจะสมบูรณ์ใหญ่เป็นสีเหลืองท่านสามารถฉีดทับดอกที่มีอยู่แล้วสมมติต้นหนึ่งออกประมาณสองร้อยดอก เราจะเอาเป็นหมื่นๆดอกเนี่ยเราก็ฉีดแม็กวันไปมันจะเสมอกันหมดเลยครับ เป็นหมื่นๆดอกมาของฝรั่งอีกประมาณอาทิตย์หน้า ต้นหนึ่งจะมีเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ที่ผมไปดูกำลังเป็นไข่ปลาตาปู บางอันก็ออกมาเป็นเหยียดตีนหนูก็มีนะครับระยะเหล่านี้เราใช้แม็กวันได้ แม็กวันนะครับให้ผสมกับ แซด ไนน์ แซด ไนน์ ก็เป็นสาร ยาจับใบนะครับเป็นยาจับใบที่ทำให้ยาเนี่ยเข้าไปในต้นพืชได้เข้าไปในดอกได้เขาเรียกว่ากระบวนการออสโมซิสเข้าไปในต้นพืชทันทีภายในสามสิบนาทีนะครับถึงสี่สิบนาทีเพราะฉะนั้นถ้าฝนตกเนี่ย ระยะปลอดฝนนี่อยู่ประมาณไม่เกินสองชั่วโมงก็ใช้ได้ผลแล้วนะครับอันนี้เป็นกระบวนการของการออกดอกสำหรับท่านที่ยังไม่ออกดอกทำใบให้แก่โดยใช้แม็กบู ผสมศูนย์ สี่สิบ ห้าสิบสี่ฉีดไปประมาณ สามถึงสี่ วันใบของท่านจะแก่เขียวเข้ม รากดำพร้อมออกดอกผสมแม็กวันนะครับศูนย์ สี่สิบ ห้าสิบสี่ผสมแม็กบูนะครับ แล้วก็ศูนย์ สี่สิบ ห้าสิบสี่ลืมใส่อย่าลืมใส่ตัว แซด ไนน์ ของแม็กซาโก้ด้วยนะครับคือทุเรียนเนี่ยมันจะมีใบหลายชั้นนะครับใบหลายชุดนะครับ เมื่อมีใบหลายชุดเนี่ย ใบอ่อนก็มีใบเพสลาดก็มี มันมีหลายใบใบหลายชุดด้วยกันเพราะฉะนั้นฉีดแม็กบูไปเพื่อให้ใบแก่ทันทีให้ใบอ่อนให้เป็นใบเขียวเข้มใบเพสลาดให้เป็นใบเขียวเข้ม ใบแก่แล้วให้สะสมอาหารนะครับ ให้รวมกันให้เป็นชุดเดียวกัน เมื่อเป็นชุดเดียวกันแล้วเราก็จะสร้างกระบวนการออกดอก ตัวแม็กวันจะไปส่งเสริมการออกดอก นะครับ ตัวแม็กบูจะไปหยุดใบอ่อน ศูนย์ สี่สิบ ห้าสิบสี่ เนี่ยจะทำให้ใบเขียวเข้ม เขียวยิ่งกว่าท่านใช้แมกนีเซียมปกตินะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้แมกนีเซียมเดียวนะครับซิงค์ไม่ต้องใช้อะไรไม่ต้องใช้เลยนะครับ ใช้แม็กบูตัวเดียว เพราะว่ามีส่วนผสมที่มัน match และลงตัวมาอยู่แล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่เราก็จะเขียนของเราเป็นแคลเซียมโบรอนหมด แต่จริงๆแล้วมันก็มียาตัวอื่นที่อยู่ในนั้น เป็นปุ๋ยผสม ยาตัวอื่นที่ที่ส่งเสริมการออกดอกทั้งสิ้นนะครับ ก็วันนี้แดงแม็กซิโกนะครับ ต้องขอบคุณป๋าหลังนะครับ ที่ที่เอื้ออำนวยสถานที่แล้วก็เลี้ยงก๋วยจั๊บอร่อยมากนะครับป๋าหลังครับ ขอขอป๋าหลังมาโชว์ตัวนิดนึง <laughs> ก็อันนี้นะครับ
สวัสดีครับพี่แดงสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับอันนี้ป๋าหลังนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งทำด้วยมือตัวเองตั้งแต่ ครั้งแรกเลย
ครับ
นะครับ ตั้งแต่การทำใบการเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดเลยนะครับ ก็อยากให้ป๋าหลัง กล่าวอะไรนิดนึงว่าใช้ยาแม็กซิโก้แล้วมันเป็นยังไงมันเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแบบไหนอะไรต่างๆ ให้ป๋าหลังช่วยช่วยบอกพวกเราด้วยครับ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่แดง
ครับครับครับ
ที่มอบสิ่งดีๆให้
ครับ
นี่คือออกมาจากใจ
ครับ
นี่ก็ออกจากใจ
ครับ
คือการทำทุเรียน มันผิดผิดถูกถูกมาตลอดทีนี้เราปลูกมูซานคิงพี่แดง
ครับครับ
มันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเป็นสิ่งที่ใหม่
ครับ
ใช่ไหมเมื่อพี่แดงขันอาสามาดูแล
ครับ
ดูแลก็คือก็ทำตามภาษาชาวบ้านตาม พิมพ์เขียวของพี่แดง ให้ใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้ผมก็ใช้ตามแต่ผลงานก็เท่าที่พี่แดงพูดไปเมื่อกี้นี้ก็เป็นที่น่าพอใจระดับหนึ่งก็ก็ยินดีที่ว่าพี่แดงเนี่ยมอบสิ่งดีๆให้ตั้งแต่เริ่มผลิตไปยันขายปีนี้พี่แดงเขาขายล่วงหน้าให้ผมไปแล้ว
ครับ ครับ
ติดต่อที่ขายที่อะไรก็ถือว่าขอบคุณอีกครั้งพี่แดง
ครับครับแล้วปลาหลังใช้แล้ว อ่าเป็นยังไงบ้างครับระหว่างปีนี้กับปีที่แล้ว
ก็ ก็ก็รู้สึกว่ามันไม่หนักใจพี่แดงนี่ออกไหมคำว่าไม่หนักใจนี่คือไม่ต้องคิดว่าจะใช้อะไรใช้นู่นใช้นี่คือฉลาดมากก็ทำลำบาก
ครับ ครับ
ทีนี้ก็เลยทำแบบโง่ๆพี่แดงสั่งอะไรก็ใช้อย่างนั้น
ครับแล้วปะ
มันก็เลยง่ายดีมีความจริงใจให้กับเพื่อนฝูงทั้งหมดที่ที่มาเนี่ยนะ
ครับ
คือก็อยากให้รู้ใช้ยาของอาจารย์สุเทพบ้างอะไรบ้างคือ ต้นทุนต่ำและมีความ คุณภาพเขาได้ของอาจารย์เทพเนี่ยนะ
ครับ ก็เลยมาคู่กันนะวันนี้
ก็เลยมาด้วยกันผมเองก็เลยสบายปีนี้
ครับ
ก็ทุกทุกอย่างพี่แดงก็การันตีและก็ให้ใช้ไปเลย
ครับ ครับก็ของปลาหลังเนี่ยทั้งหมดเนี่ย สองพันต้นนะครับก็คือข้างล่างเนี่ยพันห้าข้างบนเนี่ยก็ประมาณห้าร้อยต้น
ข้างบนพันกว่าครับพี่แดง
เอาข้างบนเนี่ยพันกว่าก็เป็นสองพันห้าร้อยต้นนะครับ
พันกว่า สามพันได้ครับพี่แดงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ดังเกินไป
อ่าสามพันต้น <laughs> ผมก็ประเมินเมื่อกี้ผมเดินดูประมาณห้าร้อยต้นผมคิดว่ามีประมาณห้าร้อยต้นก็สรุปแล้วมี สามพัน ต้นนะครับ
ได้
สามพัน ต้นทั้งมูซานคิงทั้ง
หมอนทอง
ทั้งหมอนทองนะครับแล้วได้ปลูกตรงนี้อีกสักกี่ต้นครับปาหลัง
อันนี้ว่าทีหลังอันนี้ยังไม่ยังไม่นับ
อ่าอันนี้ก็อีก อันนี้ก็อีกเป็นพัน
นะครับ
เป็นพันก็ปาหลังก็เป็นสวนขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ปาหลังก็เผชิญปัญหาอะไรมามากมายโดนอะไรมรสุมสารพัดนะครับไม่ว่าเรื่องของการเขตกรรมเรื่องของการใช้ปุ๋ยใช้ยาก็ดีนะครับใช้ผิดๆถูกๆวัน
ก็ยอมรับนะที่ผ่านมาผิดผิดถูกถูกเยอะทีเดียว
วันนี้เราก็มาเป็นเทรนเนอร์ให้ป๋าหลังแล้ว
โอเค
เออแล้วเราก็คิดว่าเราจะจับมือไปด้วยกันเพราะผมกับป๋าหลังก็อยู่ด้วยกันมาก็คล้ายๆกับเป็นญาติกันไปแล้วแทนที่จะเป็นพรรคพวกกันก็กลายเป็นญาติกันนะครับก็อยู่ด้วยกันมาร่วมปีแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มกระบวนการครั้งแรกเลยสะสมตั้งแต่ตัดย่งตัดหญ้า
สะสม ครับ
ทำใบชุดหนึ่งชุดสองชุดสามนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยป๋าหลังใช้เหมือนกันแต่ใช้ช่วงปลายฤดูแล้ว
เจอพี่แดงท้ายๆแล้วครับ
ปีนี้มาเริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะครับตั้งแต่การกำจัดหญ้าทำใบฆ่าแมลงฆ่าเชื้อราอะไรต่างๆนะครับก็ป๋าหลังก็มั่นใจในสินค้าของแม็กซาโก้นะครับเราก็วันนี้ก็มาเจอป๋าหลังแล้วก็มา
ครับ
วี เอส อาจารย์สุเทพอาจารย์สุเทพก็ได้ให้ความรู้กับเกษตรกรได้มากมายลืมบอกไปของป๋าหลังเขาผ่าฝนออกเป็นดอกเลยนะครับเพราะว่าฝนช่วงนี้มันชุกมากเกษตรกรก็จะเผชิญปัญหากันแล้วของป๋าหลังเนี่ยหนึ่งไม่มีดอกฟอสองดอกมาร้อยเปอร์เซ็นต์และผ่าฝนนะครับก็เดี๋ยวจะเอา ที่เราถ่ายกันไว้ไปให้เกษตรกรหรือหรือสมาชิกของเราได้ได้ได้ดูด้วยกันนะครับผมขอบคุณป๋าหลังมากครับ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 ผม
ครับ โอเค ครับครับขอบคุณพี่แดงครับครับสวัสดี